เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า รถสวยๆให้ผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้ราคาไม่แพงด้วยครับ รถปี 2008 แต่ขายแค่ 69,000 บาทเท่านั้นเองทะเบียนก็สวยครับ หน้าสวยหลังสวยครับสีสันสวยเงาวิ้งไฟหน้าใสกิ๊บครับ 69,000 บาท เกียร์ธรรมดาเครื่องเดิมน้ำมันล้วนแอร์เย็นกระจกไฟฟ้าเครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับเกียร์ดีไม่หลุดไม่หอนช่วงล่างดีพร้อมใช้งานได้เลย ครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมีรถสวยๆถูกๆถ้าซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย อย่างคันนี้ครับ 69,000 บาทท่านเองไปขี่กันหล่อๆได้เลยครับ 69,000 บาทก็หล่อได้ นะครับ เบาะหนังนะครับเบาะหนังไฟหน้าใหม่ภายในมีวิทยุจอ2ดินให้ด้วยพร้อมประกันชั้น2บวกนะครับ2บวกซ่อมเขาซ่อมเรา มีคิ้วกันสาดสปอตไลท์มีให้ครบ ภาษีพรบครบครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับพิกัดดูรถอยู่วัดไทรใหญ่ครับ นนทบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้จะนัดดูรถทดลองขับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ 69,000 บาทครับคันนี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนครับว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนถ้าเป็นรถบ้านก็เกือบ 200,000 ครับไม่ได้ราคานี้แน่นอน แต่คันนี้ก็สวยพร้อมเอาไปใช้งานกันได้เลยภายในเบาะหนังสภาพดีไม่ขาด นะครับไม่ขาดไม่โซมรีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ ห้องเครื่องตามนี้เลยครับท่อ ID สแตนเลสคานหน้ารูน็อตยังกลมๆครับไม่มีชนหนัก บอดี้สวยสีสันสวยครับสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ